ไปเอา ไอ้ผักคะน้าบ้านน้อง พอดีน้องบอกไม่ต้อง มันบอกให้เดินกลับมาบ้าน บอกไม่ต้องนะพี่เดี๋ยวหนูเดินเดี๋ยวหนูขับรถไปให้ น้อง น้องนีน้องนีชื่อน้องนี น้องนี เขาเอามาจากบ้านป้าป้าเขาฝากมาให้ ว่า ป้าที่พินไปถ่าย ให้ดูนะบ้านแกปลูกผักงามงามนะ แหละ แกเก็บมาให้ แกเก็บมาให้น้องนี เอามาให้อย่างเงี้ย เองก็เดินกลับอีก เออ พิน ยังไม่รู้เลยว่า จะลดความอ้วนยังไงเพราะว่าพินก็ กินอาหารก็กินมื้อเดียว กินต่อไม่ได้ แต่ก็อ้วนเอาเอา อ้วนยาแล้วแหละ เดี๋ยวพินจะได้ไป งานไทย เอานู่นมาแล้วน้องเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นู่น นางมารอแล้ว เฮ้ย น้องหนุ่ง นั่นแหละ <laughs> เดินไปแล้วก็เดินค่ะวันนี้ไปตักโลแบร์ด้วย ที่ป่า ยะระบู ไอ้นี่เอ้ยไหวนี่ไปกับไอ้บี ได้ สี่ถังก็กลับ เพราะว่ามันจะไปส่งคนเนี่ย โอ้โห ดกว่ะ เออ ต้นผักคะน้า ต้นผักคะน้าป้าแกฝากน้องคนไทยอ่ะ มาให้ เพราะว่าก็เป็นยังไงอ่ะ เหมือนญาติพี่น้องกันเลยแหละ พินก็มีอยู่ญาติพี่น้องดูเนี่ย ที่พินตักโลแบร์แล้วแกโทรมาบอกพิน ว่าเดี๋ยวป้าจะตัดผักคะน้าฝากไปให้เด้อ เนี่ยแหละ ยามบินนั่นแกก็ยังว่าละป้า เป็นห่วงน้องนุ่ง ถามว่าเป็นยังไง คือไงอ่ะก็เป็นพี่สาวของ แฟนเก่าเนาะ แกให้ ผักพินมาอยู่เรื่อยแหละ แต่พินนะไม่ค่อยได้สนใจคือเมื่อก่อนเนี้ยพินไปหาแกบ่อย แล้วมาระยะหลัง พินก็ไม่ค่อยได้ไปเมื่อก่อนนี้พินไปบ่อยนะเพราะว่าแฟนพิน เขาพาไปมั่งอะไรมั่งพินก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเองมั่ง แต่ระยะหลังนี่พินไม่ค่อยได้ไปหรอก เนี่ยแหละ แกถึงบอกว่า โทรมา แล้วก็ พี่สาวของแฟนเก่าอีกคนนึงคนเขาอยู่เมืองไทยเขาก็จะมาจากเมืองไทยเขาถามพินว่าอยากได้อะไรไหมลูกหนูอยากได้ได้ไหมลูกเนี่ย แล้วก็บอกว่า ก็ไม่รู้จะเอาอะไรเนอะ เพราะว่าอยู่นี่แล้วก็มีหมดแล้วนะก็พอซื้อกินได้ยุบก็บอกกับป้าเขาป้าเขาบอกไม่ป้าก็อยากซื้อไปให้หนูแหละก็แล้วแต่ป้า แล้วแต่ป้าที่ป้าจะ ถือมาให้ แกว่าเดี๋ยวป้าถือไปให้ เดี๋ยวป้าจะซื้อไปให้กิน อยากกิน อะไรไหมอยากกินพวกมะม่วงกระท้อนอะไรเงี้ย ไม่ป้าหนูไม่ค่อยอยากหรอกของพวกนี้ แกก็จะซื้อก็เลยว่าอ่ะไม่ขัดศรัทธา เนาะ ไม่ขัดศรัทธาแก แต่ น้องคน น้องคนไทยเมื่อกี้อ่ะเขาก็เป็นญาติคือญาติทางแฟนเก่าแหละก็ญาติพี่น้องกันแล้วแหละเขาก็เครือญาติกันแล้วแหละ เขาก็เป็น คนบ้านเดียวกัน คนสุรินทร์ ทีนี้เดี๋ยวพินจะเก็บ จะล้างเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวจะแบ่งให้แม่บีด้วย ให้บี น้องนีเขาก็ไปเอามาให้ไง เขาไปทำธุระมันเป็นทางผ่านพอดีป้าก็เลยไปแวะหาป้าป้าแกก็เลยโทรมา เนี่ยแหละ ป้าแกบอก เดี๋ยวนี้น้องเป็นอะไรคือพูดเสียงสั่นๆนั่นๆบอกว่าไม่รู้ตั้งแต่หนูกินยามานี่บางทีมันเบื่อมันนอยมันแบบนั่นมาก็เสียงมันก็จะสั่นมั่งละ บางทีก็พูดไม่ถูก ป้าแกก็เลยเออช่างเถอะ พูดไม่ถูกก็ไม่ต้องพูดดอก ก็อยู่กับป้าไป อะไรป้า แกเดี๋ยวพี่จะเอา ผักคะน้านี่ ทำอะไรดีโน่ ผัดใส่น้ำมันหอยเนาะเออเนาะ ไว้กิน ไอ้มันเป็นผักคะน้าของเมืองนี้แหละแต่ว่าเขาปลูกเอาไว้ให้ อะไรให้ฟางกินนะให้กวางกินให้ สัตว์ แอลลี่อะไรเงี้ย กิน แต่ทีนี้ว่า ก็เลยว่าโอ้ คนไทยมัก กินอย่างเงี้ย ก็เลยบอกเออ ก็เลยว่ากินมันกินได้นะ มันเหมือนผักคะน้าบ้านเราเลยล่ะ แต่ว่า ก็ต้นใหญ่อยู่ เหมือนผักคะน้าคล้ายๆผักคะน้าบ้านเราแหละ พินตอนนั้นไปหาป้าแล้วลุงแก ปลูกเนาะแกปลูกหวานนั่นก็เลยถามว่า เอามาหว่านทำไมเอามา มันเป็นพืชต้นอะไรก็ถามเขาเนาะเขาบอกเป็นผักคะน้า เอาไว้ให้กวางให้ กวางให้แอลลี่หรืออะไรเงี้ยมันมากินอะสัตว์น่ะที่มันกิน เลยบอกหรอ แต่บังเอิญ เราก็ได้กินนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่ถ้าผักตามป่าตามที่เขาไอ้นั่นอ่ะเขาเก็บกันอ่ะพินไม่กินแต่ถ้าผักอันเนี้ยพินกิน แล้วก็ ถั่วพินกิน ถั่วแปบอะที่เขาปลูกอะพินกินแต่อันที่เขานั่นอะพินไม่กิน เพราะว่า พินไม่ค่อยกล้าเสี่ยงผักพวกนั้นพินจะเสี่ยงกับผักพวกนี้ เพราะว่า แต่ตอนนั้นพินจำได้นะตอนพินมาใหม่ๆพินไปเก็บผักอันนี้มาเนาะ แล้วพิน แฟนพินถามว่าเธอไปเก็บที่ไหนมาบอกไปเก็บในสวนเขาน่ะเนาะ แล้วว่าอย่างนี้แกบอกว่าเอาทิ้งเลย ถามว่าทำไมต้องเอาทิ้ง มันเหมือนผักคะน้านะมันผักคะน้าบ้านฉันนะ แกบอกเขาฉีดยา ให้เอาทิ้ง นั่นพินก็เลยโทรไปหาป้าป้าแกก็เลยพูดให้ฟังเขาบอกมึงจะไปหาเก็บมั่วเขาฉีดยาเอาเหรอ แกอันไหนที่เขาไม่ได้ฉีดถ้าเราปลูกเองเราไม่ได้ฉีดแต่นั่นเขาฉีดยาเอาเหรอก็เลย ไม่เก็บละ เดี๋ยวพินจะเก็บของพวกนี้ใส่ตู้เย็นนะคะ บ๊ายบายค่ะ